สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะไปเรื่อยเทปนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างแบบ special นึงเพราะเราจะไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยววันที่ สิบสอง สิงหาซึ่งเราเตรียมตัวกันนานมากเลยอะวันนี้เพิ่งวันที่
ประมาณ
สิบเจ็ด กรกฎาคมเหลืออีกประมาณหนึ่ง
หนึ่งเดือน
เดือนนะคะ จะถึงวันเกิดของพี่คิมเขานะคะ ซึ่งปกตินางไม่ค่อยจัดถูกปะ
ไม่ค่อย ส่วนใหญ่ก็ถ้าจัดก็จะไปผับ แต่ว่าก็ไม่ได้จัดอะไรเป็นแบบใหญ่โตนะ ก็แค่แบบกินกับเพื่อนแค่นั้น
กินเหล้ากับเพื่อนต่างๆนานาแต่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เหมือนแบบถ้าเกิดว่ามีวันเกิดใครหรือว่าเทศกาลสำคัญอะไรก็จะเออาก็จะมีธีมไปเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากคายตะขาบให้นางซึ่งธีมที่เราคัดเลือกกันนั้นก็มีหลายธีมมากตอนแรกก็จะเป็นเป้อยากได้ธีมขอทานเป็นแบบ
ใช่เออ แบบไฮโซบ้านนอก
ไฮโซบ้านนอกติไปไปมาๆแล้วก็อยู่อยู่ที่ธีมอะไรคะ
ก็คือดีโอสยาม
ดีโอสยามคืออะไรก่อนดีโอสยามเป็นห้างเทาแล้วนะคะเผื่อใครไม่รู้จักเขาจะขายแบบ
อ่ะ คือเขาจะไปซื้ออย่างนี้ไปซื้อพวกผ้าไหมผ้าไทยรุ่นย่ารุ่นยายเราที่เขาจะไปเดินการใช่เป็นพวกสวนิดนึงอะไร
เออ สวหน่อยสูงวัยหน่อย เออเดี๋ยวเราก็มาจะไปศรีสุวรรณกันนะคะศรีสุวรรณเป็นร้านขายผ้าที่อยู่ตรงเตาปูนคือตอนแรกธีมที่เราคุยกันมันจะเป็นธีมเหมือนแบบดิโอสยามใช่ไหมแล้วนางก็ตอนแรกก็เออแต่งแก่ละกันคือจริงๆผู้ชายแต่งแก่มันมีได้ไม่เยอะมันก็เป็นแบบอ่ะ
ใช่ ร้านผ้า อืม มันก็คือแบบเสื้อลายปะแตนแล้วก็หัวล้านถ้าจะเอาพีคสุดนะ
เออ ก็มันก็พอได้อยู่แต่ว่าในฐานะเจ้าภาพหรือว่าเป็นผัวกระเทยอ่ะมันไม่ได้มันคือยังไงมันก็ต้องเหมือนแบบมันก็ต้องว้าวกว่านั้นน่ะพลิกลุคไปเลยก็คือแต่งหญิงไปเลยเราก็เลยให้นางแต่งหญิงแต่งหญิงก็คือเหมือนแบบ
หัวกระเทย ดูมันหาเรื่องไหมล่ะ
หาทำ
คือเราแต่งหญิงเนี่ยเราไม่ได้แต่งเอาสวย
เออ
เราแต่งเอามัน
เพราะฉะนั้น reference ที่เราแบบหากันมาก็คือคุณลีเดี๋ยวขึ้นคุณลีให้ดูเราไม่ได้บอกว่าคุณลีแก่หรือว่าคุณลีดีโอสยามนะแม่
อ่า ถ้าถามว่าคุณนายมาดคุณนายอะไรเงี้ยคือ
เออ
พอมองคุณลีเขาก็คือชัดที่สุด
ซึ่งตอนแรกก็ตีกันอยู่พักหนึ่งว่าเหมือนแบบนางก็ไม่ยอมอะไรพอถึงเวลา
เออนี่แล้วอีนี่มันบ้าไหมล่ะให้ผัวมาแต่งหญิงบ้าปัญญาอ่อนไม่มีใครเขาทำหรอก
ก็ทำเราเป็นรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงยุคใหม่ไม่เป็นไรเราให้ผัวแต่งหญิงได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็ได้สั่งนี้มาแล้วแม่
บอกว่า อ่าเรามีความผ้าไหมไทย
อันนี้เป็นผ้าไหมที่สั่งมาแล้วนะคะเป็นผ้าไหมสีทองนะคะคือจริงๆที่ไปเตาปูนวันนี้ก็จะไปซื้อลูกไม้มามาประดับตกแต่งเพิ่มเพื่อความปังแล้วนางก็จะไปยืมสร้อยเพชรของ
คุณยาย
คุณยายมาใส่จริงๆที่เริ่มถ่ายแต่วันนี้เพราะทุกคนอยากให้เห็นทุกคนเห็นขั้นตอนตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยว่ามันแบบ
ตั้งแต่เริ่มเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์เนี้ยเราจะมีการ fitting
ไม่ใช่ fitting จ้ะ
ไม่ใช่ fitting ด้วย
ความเครียดไปกว่านั้นก็คือว่าคุยกันสองคนว่าเออเวลาที่คนแก่เขาแต่งแบบ
งานจัดงานแล้วใช่กัน
งานจัดงานอะไรเงี้ยมันควรจะมีอะไรบ้างนะคะตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราจะมีผ้าเขาเรียกผ้าอะไรนะ
ใช่ ใครเป็นผ้าระยะที่แบบ
สมาคมผู้ปกครองหรืออะไรเงี้ยมันจะมีผ้าระยะ
เอออะไรประมาณนั้น
และสิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างก็คือป้ายป้ายแล้วก็เลยโอเคงั้นทำ inkjet ไหม inkjet ไม่ใช่ inkjet เฉย inkjet ต้องมีรูปเธอแต่งหญิงแล้วก็ยืนสวัสดีแล้วก็เขียนว่าขอบคุณที่มาร่วมงาน
ร่วมงานมันลงทุนไหมล่ะ
ลงทุนโกนหนวด
ลงทุนชิบหายเลย
แต่งหญิงสองรอบรอบแรกเดี๋ยวเรา fitting ก่อน
คือตอนแรกนะเรื่องชุดเนี่ยตอนแรกก็แบบคิดว่าเออดู reference คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วมันจะมีชุดที่แบบเป็นเหมือนข้างในเป็นอารมณ์แบบเสื้อกล้ามแล้วข้างนอกเป็นลูกไม้คลุมอย่างเงี้ยนางนี่เขาจะให้โกนขนจักแร้เลย
เออ ทำไมถึงโกนไม่ได้วะ
กูเลยไม่เอาเลย
ผู้ชายเป็นอะไรขนรักแร้ถามหน่อยมันก็เหมือนโกนหนวดอะมันไม่เหมือนกันตรงไหนวะ
นะสาหัสอยู่ ไม่เหมือนเลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปถึงเตาปูนแล้วเดี๋ยวเราลองไปเลือกลูกไม้กัน
โอเค
อันนี้สองพัน
เอออันนี้เม็ดละ
อันนี้คือยาไปตัดชุดเหรอ
ใช่บางทียายก็เอาไปตัดชุดบ้างอะไรบ้างนะอันนี้เม็ดละสองพันห้า
ว้าว
ก็จะมีความแบบ อลังการอันนี้มันเจาะแล้วเนี่ยเป็นแบบซ้อใช่มันซ้อร่องมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะแพงเพราะว่ามันก็ฝีมือเนาะ
เรียกว่าสลอง
ถ้าผ้าทาบน่าจะเป็นสีนี้สีนั้นเข้มไป
อืม
นะ เป๊ะตรงเชิงชายชายเสื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้
อือฮึ
เออตัวชายเสื้ออย่างเงี้ยใช่อ่ะสวยดี
อ่ะได้ผ้าแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราไปร้านตัดชุดต่อชื่อร้านเอกลุ่ง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงซอยบางกรวยคือร้านเนี้ยแต่ก่อนอ่ะมีครูคนหนึ่งที่โรงเรียนทิวไผ่งามเขาตัดชุดแบบสวยมากเลยก็เลยไปถามเขา
เออ เขาเขาตัดที่ไหนอ่ะ
ครูไปตัดชุดที่ไหนอ่ะนี่เขาก็แนะนำไป
อ่าอ่า
เราก็เลยไปบอกย่าเอ้ยไปบอกยายก่อนตอนแรกบอกยายเนี่ยครูเขาไปตัดร้านนี้ร้านนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ เออ
ยายก็เลยไปตัดสวยทุกชุดเลย
เหรอ
ใช่เพราะว่าร้านเนี้ยเขาเป็นอารมณ์แบบเหมือนตัดพวกระดับพวกผู้อำนวยการ
เออเออเออ
ระดับแบบข้าราชการผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเยอะ
ชื่อพี่เลยนะ
ชื่อพี่ปูใช่ชื่อร้านเอกลูก
อ่ะพูดถึงรางวัลหน่อยจริงๆแล้วงานเนี้ยมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ drive เพื่อนได้อีกอย่างนึงคือ
คือการรับคือการแจกรางวัล
เงินรางวัลตอนนี้เราก็มีรายการแยกรางวัลระหว่างรางวัลคนทำดีกับคนทำเลวอันนี้รู้ยังว่าจะให้รางวัลอะไร
ก็คงเป็นจำนวนเป็นเงินจำนวนหนึ่งแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะเขาเรียกสินน้ำใจให้แบบร่วมสนุกกันอะไรเงี้ย
ร่วมความสนุกกับร่วมสนุก ก็เดี๋ยวจะมีรางวัลของเธออันนึงรางวัลเขาอันนึง
กันก็ยังดี ใช่
ตอนนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะ
โอเคตอนนี้อยู่ที่ร้านเอกลุงนะครับเป็นร้านที่
เป็นร้านของ
คุณย่าคุณยายที่ตัดประจำเป็นร้านของพี่ปู
เป็นเหมือนตัดเป็นชุดไทยปกติ
ใช่ครับ
เป็นไซส์น้องเฉยๆถูกไหม
ใช่ครับตัดมาตัดให้ยายพี่ปูเสื้อว่าจะเอาเป็น
ค่ะกระดานหรือว่าอะไร
ไม่ไม่เป็นเป็นคอปาด
เอาคอปะซิปหลังใช่ไหมคะ
คอปาดซิปหลังเอวดี
คอปาด อ่าเป็นซิปหลังนะคะเอวดีดหน้าหลังเลยไหมคะ
ดีดดีดหลังอย่างเดียวพอมั้งหน้าต้องดีดไหมไม่ต้องดีดหรอก
หลังอย่างเดียวนะ ตรงนี้จะเป็นเชิงใช่ไหมอยากได้เป็นเชิงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะเสร็จแล้วสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ไปอีกทีวันจันทร์
อ่าใช่วันจันทร์ก็คือไปถ่ายทำ inkjet
แต่งหน้าทำผมต่าง
ใช่แต่งหน้าทำผมเบาๆเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์นะครับ
ๆอ่ะเจอกันวันจันทร์ อ่ะวันนี้วันจันทร์แล้วนะคะที่ต้องมาแต่งหญิงอันนี้จะต้องถ่ายไวนิลกัน
ครับ ใช่เอาไว้ประดับตกแต่งภายในงาน
ยังจะต้องโกนหนวดหนึ่ง
ไปไปโกนหนวดกัน
ทำใจไม่ได้
มึงคิดเองนะ แล้วไอ้นี่มีไหมอ่ะโฟมโกนหนวดอ่ะ
ไม่มีใช้โฟมล้างหน้าดิ
เฮ้ยมีอะไรสักอย่างเราจะมาเริ่มโกนหนวดกันนะครับ
อันนี้คือคุณน้องก๊อฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปกติแต่งให้ใครบ้างจ๊ะ
แต่งให้พี่อาร์ตครับพี่อาร์ตอารยา
แล้วก็ปันปันใช่ไหม
ใช่ครับ
คือวิธีการลบคิ้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันแนบกับผิวหนังก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
แปลกๆหน่อยแต่ว่า
ใช่จะแบบเฮ้ยทำไมมันกระจายกระจายเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่องมันก็จะหายไป
ใช่เพราะว่าเราโกน
โกนเพราะว่าโกนอันนี้คือแป้งเปียกเนาะ
ใช่ครับเป็นยาแนวครับ
<laughs> รับมาแล้วนะคะน้องชานี่คือช่างผมนะคะทำผมไม่ชาบ่อยๆนะคะวันนี้มาทำผมไม่ผัวพี่อืม
วันนี้ต้องสวยกว่า
เลิก <laughs> อืม ยังไงบ้างคะได้อยู่นะเนาะ
อืม
ได้เนาะ
เลยสิ
ได้สิ
สิบสามสิบสามแพ้หมด
เบอร์ตองนะเบอร์ตอง
อาพาไปล้าง้
โอ ยตกใจตัวเอง
น่ากลัวปะโอ้ย อ่ะไปถอดวิกมัน
ความเหี้ยเนอะคือตอนนี้เป็นห่วงอย่างเดียวคือตอนล้างหน้า
ทำไมอ่ะ
ดูหนาขนาดนี้แล้วไหนจะกาวไหนจะอะไรอีกอะ
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเรามีเครื่องล้างหน้าที่ดี อย่ามามองหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอามาให้ล้าง
ขายของ
เปล่านะเป็นไงบ้าง
นี่ล้างหลายรอบเนี่ย
แล้ว
เกลี้ยง
นี่ใช้นี่นี่เครื่องล้างหน้าของมิแลเธอ
อ๋อเหรอ
มาล้างให้สะอาดยิ่งขึ้น
แล้วทำยังไงอ่ะ
นี่อ่ะส่วนน้ำก่อนเสร็จแล้วปุ๊บนี่มีโฟมอยู่ในนั้นแล้วใช่ป่ะ
เออ
อ่านี่กดตรงนี้ทีหนึ่งอันนี้มันจะเป็นแบบร้อน ประมาณห้าสิบองศาแล้วหมุนหมุนที่หน้าอ่ะลองหมุนดูมันจะอุ่นๆหน่อยอุ่นไหม
เอาเยอะ เหรอ อุ่นนะ
เออมันจะเป็น feel สปาต่างๆอุ่นหน้าอ่ะล้างอีกด้านนึงหน่อย เป็นไงผลแปรงเป็นไงบ้าง
นุ่มใจดีแล้วดูไม่ระคายเคืองต่อผิวหน้าเราดี
แล้วแรงสั่นโอเคไหม
โอเคเลย
แล้วความพิเศษคือมันหัวแหลมของมันจะสามารถแบบเข้าตามซอกต่าง
เออมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเงี้ยตามร่องจมูกเงี้ยนะ
ๆอ่าเข้าได้
อ่ะเอาดูอ่ะเออเนี่ยอะไรเออเนี่ย
เข้าได้เข้าได้แต่ที่สำคัญนางเป็นเหมือนแบบเป็น wireless charger เว้ยไม่ต้องชาร์จแบบแบบมีหัวแต่วางแท่นชาร์จแล้วชาร์จได้เลยเป็นรุ่นใหม่ของนางใช่รู้สึกนุ่มนวลไหมฮะ
เอาเหรอเอาเหรอ ดีอ่ะชอบมันใช้ชีวิตง่ายดีตอนนี้
สะอาดไหมฮะ
สะอาดทำไมถึงต้องเป็นระบบร้อนรู้ป่ะตอนล้างหน้าเนี่ยน้ำร้อนเนี่ยมันจะทำให้เปิดรูขุมขนก็เหมือนกับตัวเครื่องล้างหน้าเนี่ยที่เป็นระบบร้อนมันก็จะทำความสะอาดไปล้ำไปลึกถึงรูขุมขนเราจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายหน้าด้วยเป็นการเปิดรูขุมขนไปในตัว
ถูกต้อง
เออ ก็จะทำให้เราล้างหน้าได้สะอาดมากขึ้นโอเคครับวันนี้วันที่สามสิงหาแล้วก็อีกกี่วันวะอ่ะอีกสิบวันก็จะถึงงานวันเกิดแล้วก็จะมารับชุดเพราะว่าชุดตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมรอดูเนาะว่าชุดจะเป็นประมาณไหนเป็นร้านที่มีความแบบแมส
สิงหาคม แมสคือ
ไม่รู้
เลิศว่ะ
เลิศไหม
เออ
ท้าถามว่ะ อ่ะเราลองให้ดูนะครับเอวดีนะครับที่สั่งไว้คอปาก แบบนี้
ไปลองไป เชี่ย ฟังได้ค่ะ
โอเคแล้วนะครับ
โอเคละเอวไม่หลวมใช่ปะเอาเอวเข้าไหม
ไม่ต้องก็ได้อย่างเงี้ยแหละเพราะเดี๋ยวพอใส่สะโพกมันก็พอดี
ก็สบายดีอย่างนั้นอะ เป็นไงมั่ง
พอดีตัวเป๊ะเลยครับก็ตามแบบที่เราวางไว้อะแบบ
อืม
มีความแก่ด้วยแล้วผู้ดีด้วย
งานนี้มีรางวัลเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ห้าพันสองรางวัล
อย่าห้าพันนี้ก็แต่งกันชิบหายแล้วเนี่ย
เพราะว่างานเนี้ยตัวเต็งอ่ะมันก็มีอยู่ไงคือตัวเต็งทางฝั่งเธอมีใครบ้างอ่ะอยู่
พี่บิ๊กพี่เคน
ตัวเต็งทางฝั่งเขาเขาว่าเขาให้เป้กับอายละกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเป้อายเนี่ยจะจะเป็นยังไง
ลองดู โอ้ยเด็กๆยืมชุดถุย
ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรมั้งเนาะ
ไม่มีแล้ว
เตรียมมาทุกอย่างหมดแล้วนะ
เออ
โอเคเดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกทีวันงานเลยนะครับก็ไปดูกันว่าจะแต่งตัวแบบไหนรอดไม่รอด
บะมีพูดถึงงานวันนี้หน่อยเร็ว
เหนื่อยมากครับการเตรียมงานแล้วก็หาทำเองด้วยนะเนี่ยงงมากเลย
มีนี่ด้วยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเราติ๊งเข้าธีมไง
เตรียมทำบุญบ้านใหม่ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการแต่งหน้านะคะโดยช่างผู้ชำนาญการประจำตัว พี คิว ทู นะฮะ
เป็นงานผิวค่ะ
ผิวจริงอย่าให้เหลือ
ผิวใหม่ทั้งหมดค่ะ
จะขอให้เล่าคอนเซ็ปต์นิดนึงค่ะว่ายังไงบ้างสำหรับวันนี้
คอนเซ็ปต์มันอะไรนะดีโอสยามใช่ปะล่ะ ก็แบบคุณหญิงคุณนายอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเองจะแต่งเป็น
คุณลี
ช่างแต่งหน้าถึงกับเอามือทาบอกคุณพระ
ยังไงบ้างเพื่อนอ่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นคอนเทนต์ที่เหี้ยดีครับ
อ่าใช้ระบบเป็นปิ๊ปปี้ คือ ได้
อันนี้ความแบบเอาชุดแต่งงานมาใส่อย่างนี้นะ
ไม่แต่งอะไรกันเลยเหรอแม่วันเนี้ย
ไม่เห็นเหรอเนี่ยกระโปรงกระเป๋ากูเตรียมมาเนี่ย
อะไรอะฟ้าอะไรนั่นคืออะไร
ไฮโซอยุธยาเหรอทำไมโอ้โหเพชรเต็มตัว
แล้วมึงไงตัวอะไร
ไม่เคยดูรายการก็สิบกระสิบก็สิบ ดูเพชรกูซะก่อน
เออ
ดูเพชรคิงซะก่อน
คุณดูเพชรคิงซะก่อน
นี่คือทางโครงการพาผัวแต่งหญิงเหรอ
ใช่เป็นคงเข้าโครงการอยู่ แรงปะเฮ้ยแม่ แม่แรงนะ แกงนี้ปังว่ะ
อีฟ้ามึงอะไรไป
อันนี้เป็นไรก่อนตอนนี้เป็นไร
รวยรวยมาก ดูจนอยู่เลยมึงอะ เพื่อนกูเป็นผู้หญิง
เออ
มันเมาว่าแบบเนี่ยกูรู้เลยเนี่ยอีเนี่ยโดนมาแล้ว
เพราะอะไร
มันเยี่ยวดัง
ทำไมวะ
แต่กูอ่ะก็เพิ่งรู้วันเดียวกับมันนะที่มันพูดออกมาคือว่ารูเยี่ยวกับรูที่มันคนละรู
ว่า อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มสัมภาษณ์คนต่างๆนะครับว่า
วันนี้ทุกคนให้ความร่วมมือดีมาก
ใช่เดี๋ยวเรามานั่งนั่งคุยกันว่าแต่ละคนเขามีแรงบันดาลใจยังไงบ้าง
นี่น้องสาวกับเพื่อนน้องสาวนะครับ
คอนเซ็ปต์คืออะไรอ่ะ
เป็นเอ่อไฮโซ
เป็นไฮโซรุ่นเด็กอ่ะถัดจากเด็กเราไปฝั่งแก่กันบ้างไปฝั่งนั้นนะ
อ่ะอันนี้นะฮะ แม่ออน
และน้อง
โบ๊ท พูดดังๆก็ได้ อ๋อจ้า
มีความรวยอะไรทำธุรกิจอะไรคะ
ขายรถ
ไฮ ด้านของน้ำโบ๊ทคืออันนี้เป็นยังไงคอนเซ็ปต์เลยคะ
คอนเซ็ปต์คือว่าไฮโซแต่ว่ายังไม่แก่ แต่เกือบ
เกือบ
อ๋อเป็นวัยกลางคน
วัยกลางถึงกันแก่คนต่อไปค่ะ วันนี้รับบทเป็นอะไรคะ
วันนี้รับบทเป็นตัวเองนะคะ
ก็ซอเป้ไง
แต่งอย่างนี้อยู่บ้าน
หรอ
เป็นซอเป้อะ
แรงนะแม่
อะไรนะ
เพชรแก่เป็นประจำ
หรือสเปรย์ที่ทำให้ขาวนั่นคือ
ย้อมเลยค่ะ
โอ้ยตอแหล ตอแหลจะเป็นนิสัยตอแหลจะเป็นนิสัย
แรงอยู่นะ
คุณมินนะคะ
อันนี้มาผิดคาดมากเลยเพราะตอนแรกคิดว่าน่าจะแต่งเบา
ใช่ไม่เบานะ
อันนี้อาจารย์
เป็นสาวเหนือ
เจ้าเมืองทางเหนือ
เจ้าเมืองทางเหนือเจ้า
มาฝั่งเพื่อนนี้มั่งอ่ะเริ่มจากมึงอ่ะยังไงคะคะ
อยากให้ดู reference ก่อน
มีเลย
สวยเหมือนแม่
แล้วบทแม่ตุ๊กเหรอเหมือนแม่มากนะ
ไฮโซ
แล้วเพจนี่คือเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยล้าน เป็นไฮโซที่อยู่ตลาดไทย
เรื่องราวคือเป็นไฮโซที่อยู่ตลาดไทยและท้อง เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเก่งท่าหล่อเก่งท่าหล่อแล้วเก่งท่าหล่อแล้วแม่อะไรทำหน้าอะไร
ยังไม่ถึงคิวฉันอีสัตว์ไปทางนู้นก่อน
เอ้าแม่เผาด้วยเหรอ
พูดให้ก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
สินบนแรงนั้น
อย่างนี้วันนี้รับบทอะไรคะ
เป็นเจ้าของร้านเพชรค่ะ
เจ้าของร้านเพชรมีโทนแต่งหน้าที่
ไปร้านแต่งหน้าแถวบ้าน
อ๋อ
เขาแต่งมาตั้งแต่เด็กแล้วเขาเลยแต่งมาตอนห้าขวบอะค่ะ เหมือนตอนถือป้ายกีฬาสีเลยแต่งเหมือนกันเป๊ะเลยบล็อกฟ้าแก้มชมพู
อ่าเวอร์
ผมจริงๆนอนอย่างนี้ปกติก็คือนั่งมอไซค์มาแต่นั่งหันหลังอย่างนี้
เลยมาหาน้ำนี่อู้ คือ
ฉันเคยมีเงิน
เป็นนักธุรกิจที่เจ๊งหรือว่าอะไรคะ
พูดถึงอดีต
ส่ง character อยู่นะอ่ะมึงยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ แล้วเปิดเป็นเอ่อเป็นคนรวยที่เปิดร้านทำผมนะคะ
แล้วเจ๊ง ชีวิตจริงนี่
ฉันมาในลุคของคนรวยค่ะ คนรวยที่ไม่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ
ยังไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาในในในอะไรคะ Top Sales
เจ้าของจิวเวลรี่
เจ้าของร้านจิวเวลรี่ตกลง
เดี๋ยวเดี๋ยวสระผมก่อน
ไหนมันยังไงทำไมถึงมาช้าขนาดนี้แม่
ต้องเดินทางมาจากบ้านฉัน
เพอเจอ
ฉันเดินทางมาจากต่างประเทศเขาไม่เห็นเหรอเนี่ยฉันรีบมากร้อนฉันเหนื่อยมาก
เพอเจออีดอก
นี่ถึงเวลาประกาศรางวัลแล้วนะครับ
ประกาศรางวัลค่ะ
มีทั้งหมดสองรางวัลเนาะ
สองรางวัล
มีรางวัลสร้างสรรค์กับรางวัล
แต่งตัวยอดเยี่ยมนะคะ
รางวัลแต่งตัวยอดเยี่ยม
ได้แก่ น้ำชา น้ำชา ไม่ว่า ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปเบ๊ก เบ๊ก ขอถ่ายรูปนี้เป็นเป็นรูปเคแบงค์
ใครอ้วก ใครอ้วกอ่ะ
รางวัลความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมนะคะ ได้แก่
เอามาเจ้า
พี่เคนค่ะ
นั่งแบบไม่รู้ตัว นั่งแบบว่ายังไงก็เหมือนไม่รู้อ่ะ
มาแม่เร็วก่อนรับรางวัลน้ำชาก่อนหนึ่งจอก
ขอกาวิสคอนตามด้วย
หนึ่งสองสามไปรับรางวัล รับรางวัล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 
ยิงไก่มาแล้วพี่
ที่ผ่านแล้วมีรางวัลพิเศษสองรางวัลนี้ได้รางวัลละห้าพัน
อีกรางวัลหนึ่ง
เจ็ดพันบาท เพราะฉะนั้นรางวัลละเจ็ดพันบาทนี้ต้องส่งช็อต
แต่งกายคือเข้าธีม
เยี่ยมจริงๆใช่ สามจ้ะสามจ้ะ ยังไงดี แม่สู้เลยสามท่อนเลยสามท่อนเลย อ่ะรางวัลยอดแย่นะคะมีสามรางวัลนะคะรางวัลยอดแย่รางวัลแรกนะคะให้กับรางวัลที่ไม่แต่งตัวอะไรมาเลยแต่ว่าเตรียมแค่กระเป๋ามาแค่ใบเดียวไป แดกอีดอกแดกเลยยอดแย่พี่น้องแนว
ไม่มีเหรอคะ
แสนห้าไหมไม่ต้องแดกเลยเอาไหม
หนึ่งหมื่นป่ะคะ
อะไรนะคะหนึ่งหมื่นหน้ามึงอ่ะ
ต้องยอมใจ
รางวัลมาสาย
สงสัยอีโมแต่งตัวตรงด้วยนะ
แต่งตัวตรงจริงนะแต่ว่าต้องรับผิดชอบเหรอเนี่ย
รับผิดชอบแทนที่
รางวัลยอดแย่รางวัลที่สามนะคะฉันเลือกฉันเลือกฉันเลือกให้เป็นเกียรติกับฉันเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่สำคัญกับฉันต้องฝากเนื้อฝากตัวเขานะคะพี่อางอ่ะ เออปังปังมากหน่อยแหละเอามาเลยเอามาเลยมาเลยเร็ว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 ยองก็คือเบอร์เวอร์ไม่แดกด้วยแหละเวอร์เวอร์
แต่เราพูดผิดนะ
แกะแกะเลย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 
อ่าแกะแกะ
เออ
หน้าอีบิ๊กก็หน้าอีบิ๊กคือ ขนมเปี๊ยะ
อะไรแม่เปีย
คาดว่าน่าจะเป็นพวกแบบ
น้ำหอม
เหมือนเออเหมือนโลชั่นน้ำหอมอะไรประมาณนี้
เป็นกลิ่นจระเข้จากพิจิตรคารวันเวอร์
ตะเภาแก้วตะเภาทอง
เวอร์
มันกินมานะ
อ๋อ เป็นน้ำหอมในห้อง
น้ำหอมในห้อง
อุ้ยขวดอะคนสวย
ถือนะแม่ถือนะแม่ถือแม่ไหวไหม
ไว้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 
กั๊กไปผิดไงพี่อ๋อเดี๋ยว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เฮ้ยไม่ต้องสวดทีละบัญชร
สวดก่อนเลยเหรอแม่เป่าลูก
ให้ลูกยิง
ไป เฮ้
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับเค้กแล้วก็ขอบคุณสำหรับที่ทุกคนมาแบบร่วมงานอะไรเงี้ย
แต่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  เลื่อยมาจากไหนอะ
ไม่รู้อ่ะงง
ไปโน่น